คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับคุณพ่อนะครับ มาทำพิธี เราบอกเกา ขอผมเจ้าทีก่อนนะครับ ครับผมพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมให้พ่อนั่งนี่ก็ได้นะครับ ผม อีพ่อซื้ออย่างเนาะ
คือพ่อสมศักดิ์
พ่อสมศักดิ์เนาะนะครับอันเป็นจังนั้นนะครับในงวดที่ผ่านมาครับของพ่อ
โอ้มั่นใจเรียกหาล่างนั่นแหละไปซื้อ15 51มันลดลงตัวหนึ่ง
ในงวดที่ผ่านมาน่ะ
งวดที่ผ่านมาจะฝันนั่นแหละ
ครับ
อันนี้ก็ฝันอีกแล้วละ
พ่อฝันอะไรครับงวดที่แล้ว
โอ้ฝันว่า เขาเอาหยังมาให้นี่แหละว่าเอามาให้หน่วยนึงอันหมากอันม่วงมาให้หน่วยนึง
ฝันว่า
ว่าเอา
ได้หมักม่วงมันมีคนเอาหมักม่วงมาให้
มาเอามาให้หน่วยนึง ก็เลยว่าเอา มันจังไหนแสดงกันว่ามันบักม่วงหน่วยเดียวมันสิเป็นหยังว่าซั่นเขาก็ถือว่าเขาเป็นหา
โอ้ ตีพ่อใส่เป็นห้า หมักม่วงหน่วยหนึ่ง เลยตีเป็น15
ตีเป็นหนึ่งหา
ในงวดที่ผ่านมาน่ะ โอ้กับผิดเนาะ
ว่าคิดว่าบักม่วงเนี่ยมัน
เป็นศูนย์ดิ
เป็นศูนย์โอ้ย
<laughs> เป็นฮอเสือเนาะ
งวดนี้ก็ฝันต่องวดนั่นแหละ
ฝันต่องวดแล้วบ่พ่อ
ฝันต่องวดว่า
ฝันต่องวด
เพื่อนเอาปลากัดไปให้ ปลากัดสองตัว
ปลากัดสองตัว
ตีว่าจังไงปลากัดสองตัว
เอา
คือว่าเอาไปให้นี่เพิ่นเอา
ผู้หญิงผู้ชายพ่อ
คือปูนี่แหละ
อ๋อคือปู
เมื่อหลังจากเลขออกแล้วย่ำขึ้นไปนอน
ฝันต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่อง เอากูมีปลากัดสองตัวนี่เอาไปขังไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ
นี่ก็คนที่แจ้งเนี่ยตี 4ตี 5นี่แหละ
ครับ
เดินขึ้นมาเอา ว่ามันเลขหรือบ่เพิ่นเอาเลขมาให้ตัวนี่ว่าปลากัดก็สิตีว่าเก้าว่านี่ สองตัวก็สิตีว่าหยังก็สอง
สองเด้
แล้วพอนี่บอกว่าตี9229เดี๋ยวนี้
โอ้พอตีเป็น2992
เพราะว่ามันปลากัดเนาะ
ครับ
กัดกับน้ำเก้า ว่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เอา ก็ได้ขึ้นมาก็ว่าเป็น92คนแล้ว
ครับ
29เนี่ย
เอาพ่อ ถ้าว่าปลานี่บ่น้ำแปดบ่
ว่า พอขันฝันจังซี่มันบ่เป็นแปดดอกมันปลาแนวอื่นมันสิเป็นแปดอยู่
เด้อ อ๋อ
อันนั้นเป็นปลากัด
อันนี้มันเป็นปลากัดเนาะเป็นปลาน้อยเด้อ
เป็นปลาน้อยมันก็เลยคิดว่า
ปลากัด ผมมาว่ามัน
มันเก้านี่แหละเก้า
เก้า
สิอยู่ล่างคิดว่าเก้าอยู่ล่างเนี่ย
เก้าอยู่ล่างได้งวดนี้ ว่าแม่น289บ่พ่อ ปลาสองตัว829สิบ่
แล้วแต่ตีพูดตีไปแต่ว่าพ่อนี่ตีเอาแค่สองตัวนี่แหละ9229
ถ้าเอาแปดใส่ดีบ่
ก็สิบ่ดีอยู่ว่าก็กัน
เอา ปลาเอาตีตามน้ำเนาะ
เอาน้ำป่าก็เป็นแปด
ปลานี่ก็เป็นแปดสองนี่ก็
เป็นสอง
เป็นสอง
กัดกับเก้า
ปลากัดนี่ก็เป็นเก้า ว่ามัน829บ่พ่อ
นี่มัน982ไปบอกแล้วแต่ผู้ที่ตีไปนะว่าแต่ว่าพ่อนี่ตีเป็นเลขล่างเดี๋ยวนี้คือ92
โอ้ยพ่อตีใส่ล่างเลยอ๋อ
ตีใส่ล่าง
ครับ
มือขึ้นว่านนี่ก็มาฝันอีก
ฝันซ้ำอีกบ่
มาฝันว่า เขาผู้หญิงสองคนหาบห้าง นิ่มห้างเผืองนี่แหละ
ผู้หญิงสองคน
หาบน้ำกัน
หาบ
ทุกคนทุกหาบนี่
หังเผิง
ห้างเผือง
หางเผิง
แสดงขึ้นมาก็ห้วยยังไงเนาะกันฝันเห็นห้างนี่มันเป็นหัวเดี๋ยวนี้
56เนาะ
จะเป็น4 4 6เป็นสี่
หาง หางนี่บ่เป็นห้าเป็นหกกันเนาะ
แต่ว่าพอนี่กันฝันเห็นห้างนี่มันเป็นหก
เป็นหกเด้อ
กันเห็นมัก หุ่งมักละกว่านี่ก็เป็นหก
ครับ
มักหุ่ง มันก็น้ำนี่เนาะ
วันนี้คุณพ่อฝันแบบนี้พ่อได้โชคอยู่ตลอดแล้วป่ะครับ
ไม่ก็ได้อยู่มาพาดว่างหันละ
มาผ่านวังไอ้บักม่วงนี่นะบัดเด้อ
บ่ได้ตีบกม่วงเป็นศูนย์เนาะเพราะว่าหน่วยเดียวกันคือหนึ่ง
ครับ
พ่อก็เลยว่าตี5115นี่ วันนี้ก็มาฝันต่องวดนี่สิล่ะ
ครับ
ฝันว่าเพิ่นเอาปลากัดไปให้ ปลากัดสองตัว
ปลากัดสองตัว ฝันว่ามีคนเอา ปูติ
ว่าปูนี่แหละ
ปู กุดแห่นี่บ่ ปูกุดแห่นี่บ่
บอกปูเฮาเนี่ยนี่
อ๋อ
ปูไอ้ ตาทิพย์นี่แหละ
โอ้ปูตาทิพย์ปูตาเดียวนะ ว่า
ว่าเอาว่าปลากัดกูมีสองตัวเอาไปขังไว้ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปลงขวดขังไว้ใส่น้ำกันไว้ ตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งใหญ่
ตัวน้อยตัวหนึ่งใหญ่ ตัวใดเนาะตีออกพ่อน้องเลยตีออกว่าตีความฝันออกว่าครับ ตีเอาเนาะถ้าผู้ใดตีเป็นตีเก่งอ่ะ
ตีเอาเลยผู้ใด คิดว่าเก้าเนี่ยมาแน่แหละเก้า
เก่านี่เก่ามาแท้
แต่ว่าตีเป็นเก้าหยัง
ครับ เก่า
ตีเว้ง
เก่ามาแท้แล้วบ่ล่างกับบนมันบ่ครับหรือจังได
ว่ามันอยู่ล่างนั่นแหละบนก็จะบ่แม่นดอกว่าอยู่ล่างเลยแหละเก้านี่
อ๋อ เก่านี่ เก่าว่าอยู่ล่างเลยเนาะ
คิดเบิ่ง
ครับ
ว่ามันกับว่าใครพลาดเนาะคันมันวิ่งตัวเดียววิ่งเก้าเลยไป
โอ้ วิ่งล่างเก้าเลยบ่
วิ่งล่างเก้าเลยตัวเดียว
ล่างเก้าเลยนะครับ
ผู้ใดมาก็เอารถ ทุ่มเลยว่าแต่ว่า 92นี่ว่ามัน92นั่นแหละ
ทุ่มเลย โอ้ทุ่มเลยเด้ งวดนี้
<laughs> ไม่ว่าจะไปเอาลอตเตอรี่น้ำเขายนจองเขาไว้ยน
โอ้สั่งมาแล้ว
ตั้งแล้ว
สั่งมาแล้ว29 92แต่ว่านี่แต่ว่าถ้าผมตีนะผมตีก็ตี829แล้วพอ
เอาก็แล้วแต่
829
เทียมมันแมน
ครับถือมันแมนเนาะ มาที่นี่ฝันว่าผู้หญิงหาบ
หาบหั่ง
หางผึ่ง
หั่ง
รังผึ้งเนี่ยเนาะ หาบผู้หญิงก็หาบ
คันบ่แม่น646ก็แม่น อย่างมันจะเป็นมันหา
เป็น56บ่ หาบนะครับหาบหาเนี่ย
มันผู้ยิ่งเด้
หาบ5หาบ6ก็จะ5 5 4 6 4นั่นแหละ
จะเป็น
เออก็จะเป็นจังซี่
แต่ว่า บ่เอาหาว่าเอา บักหก
อืม
ว่าบักหกมา
อืม
บักหกเนี่ยมาบนบักหก
6 นี่มาบน
คิดว่าซั่นคิดว่าหกมาบนเก้ามาล่าง
ครับ
แต่ว่าเราเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได
<laughs> ครับ
เอาวังหันเพิ่นอาจารย์ก็ให้ตรงกันเด้ครับความฝันพอ
อืม
อาจารย์อยู่นี่
ครับ
เพิ่นให้มา1 หาว่าโอ้ยแห่งทุ่มหนักบาทนี้
อืม
มัดเงินหมื่นกว่าบาทเนาะ
งวดเมื่อหันน่ะ
งวดว่างั้น
นำแต่15เลย
นำแต่1 หาหา 1
อื ม
ฟังเดี๋ยวเงินแสนกว่า
ครับ
โอ้ยคันออกตรงของเพิ่นนำแน่นี่โอ้ว่าบ่มีหม่องจอดเลยไปรถนี่
ถ้า โอ้ยผมว่ามันถือทั้งประเทศ15เนี่ยครับ ถ้าออก15 51มานี่ครับเบิดประเทศ
มันหลุดตัวเดียวมันหลุดได้จังได
ครับเจ้ามือว่าท่านจ่ายแล้วหรอกครับคันออก15นี่
ไม่คิดว่าโอ้ยย่าอยู่งั้นว่าบักม่วงเจ้าก็ตีเป็นหนึ่งเนาะเฒ่าเจ้าบ่ตีเป็นศูนย์มันกลมๆว่าซั่น
อืม
หัวจักแล้วว่าซั่น
ก็ตีขึ้นตีลงเนาะ ถ้าคนใด
แต่ว่าเลขว่ามันอยากขึ้นชอบขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งเด้
ของพ่อ
ในความฝันนั่นตัว
อ๋อ แต่ฝันที่ผ่านมาบ่ครับ
แต่ว่านี่ปลากัดสองตัวนี่คันมันบ่เป็น29ก็จะเป็น933เป็น91อีก
อ๋อ
เรื่องที่ออกโควิดอีกบ่
<laughs> มันลอยออกอีกเพีย
งวดวังโควิดนั่นซื้อ91เด้มาออก19
อ๋อบ่กลับแต่
อย่าออกเด้อโควิดว่าซั่น
บ่กลับแต่
บ่กลับ
โอ้
ว่ามันนั่น <laughs> มันออกโควิดไปแล้ว
อืม
กลับมาออกโควิดอีกโอ้ย
<laughs>
ตายว่า คิดว่า สมองบ่จื้อบ่จำเต็เนาะ เลขนี่คันมันลดกันคันบ่เป็น93ก็เป็น91
ในงวดเนี่ยเต้
งวดนี้
เก้าเก้านี่อยู่ล่าง
อยู่ล่างแน่
บนนี่หกอยู่
6
หกอยู่บน
คิดว่า6อยู่บน9อยู่ล่าง
ครับ
ว่ามันมาแบบ อย่างนั้นฝันคนเขาคนหาบนี่มันต้อง หาบมันก็เป็นน้ำหกน้ำหาน้ำหก
หาบเนี่ย มันบ่แม่นที่เลขหาบบ่พอ
คันหาบก็จะเป็น646
งวดเนี่ย646หรือจะเป็น4 464 446เนี่ย
อยู่ในระหว่างสามคู่นี่แหละสามตัวนี่
มันวางสามคู่เนี่ยเนาะ จับเบิ่งนะพ่อ แต่ว่า ในใจพ่อเนี่ยคือ 29
ผู้ ใด ตีความฝันพ่อก็ ตีแบบใดก็ได้งวดนี้ได้แน่นอน
ได้แท้ ครับ ฝันว่าไอ้ปูตาเดียวห้อนี่เนาะเอาปลากัดมาให้สองตัว
ขึ้นแรกเลยแหละ
คืนแรกแล้วบ่ฝันต่อเลย
ต่อ
ฝันต่องวดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นความฝันของพ่อสมศักดิ์นะครับฝันว่า ปูตาเดียวนะครับปูตาเดียวห้อนี่เนาะ ครับ ว่าเอาปลากัดมาให้สองตัว นะครับ
คิดว่ากัน
ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะลองเอาไปตีเบิ่งนะครับคนใดตีเป็นตีแม่นนะครับ คำฝันของพ่อสมศักดิ์นะครับ
แต่ว่าสองมันก็เป็นสองอยู่นี่นะประกาศ
ปลากัดก็เป็น
กัดมันก็น้ำเก่านี่นะ
สองก็เป็นสองอย่างนี้ตี
คิดว่าพ่อตั้งแล้วลอตเตอรี่ไว้2992
สั่งไปแล้ว
เดี๋ยวออกไปนี่ไปติดเอาน้ำเขาเนี่ยเขาบอกอยู่เขามาแล้ว
ผมก็จะตีให้ผมตีผมก็ตี892แล้วพ่อ
<laughs>
892 829สิแล้ว
แล้วแต่ว่าเป็นเลขล่างมันจะเป็น892ก็จะเป็นบนได้อยู่บ่
นะครับผมเอาครับผมก็เป็นแนวทางนะพ่อเนาะเป็นความฝันนะครับ
เอาตามนั้นล่ะเอา
ก็ขอให้ทุกท่านได้โปรดพิจารณาดีนะครับผมขอบคุณพ่อหลายครับผมขอบคุณครับ ครับผมสรุปตัวเลขความฝันของพ่อสมศักดิ์นะครับ ครับฝันว่าปูตาเดียวนะครับเอาปลากัดมาให้เด้อนะครับแอดกตีเป็นนะครับเนาะแอดตีได้ แอดตีเป็น829นะครับ829นะครับผม829นะครับถ้าหากท่านใดตีเป็นตัวใดก็ ลองตีวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะครับพ่อสมศักดิ์ฝันว่า ปูตาเดียวนะครับเอาปลากัดมาให้2ตัวนะครับ แล้วก็อีกความฝันหนึ่งนะครับเราฝันว่าผู้หญิงครับหาบลังผึ่งนะครับมาให้พ่อนะครับผมเอานะครับทุกท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณให้การรับชมนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเพื่อไปพิจารณานะครับก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับผมนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับก่อนที่จะไปนำไปลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ออนซอนถิ่นอีสาน แล้วก็ทางเพจอ้ายพองคองคนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมในงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ 829 แล้วก็ 56 64 46 นะครับ